เคล็ดลับเสียงแหบเสียงหายฟื้นยังไงให้ไวขึ้นนะคะ นักร้องที่เจอเสียงแหบเสียงล้า อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เสียงฟื้นได้ ถ้าเกิดว่าทำถูกวิธีค่ะ วันนี้พี่นัทมีเคล็ดลับมาฝากกันค่ะ ข้อที่ 1 ห้ามพูดเยอะ ห้ามกระซิบ เพราะการกระซิบเนี่ยจะใช้แรงเสียงมากกว่าการพูดธรรมดาอีกนะคะ ให้พักเสียงเงียบๆไปเลยค่ะ 1 วัน ถ้าเกิดว่าคุณทำได้นะคะ ข้อที่ 2 ให้ดื่มน้ำอุ่นในอุณหภูมิห้องค่ะ วิธีการดื่มน้ำอุ่นที่อุณหภูมิห้อง หมายถึงว่าให้คุณเนี่ยจิบน้ำบ่อยๆนะคะ เพื่อให้เส้นเสียงนั้นชุ่มชื้น ไม่ใช่เป็นการกระดกกินทีละเยอะๆนะคะ ข้อที่ 3 การยิ้มเบาๆแทนการฝึกให้คุณพูดในลำคอนะคะ ให้พูดคำว่างองู เหมือนกับสั่นเบาๆค่ะ วันละ 2-3 รอบก็พอนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อขยับ แต่ต้องไม่ฝืนนะคะ ยกตัวอย่าง เช่น คุณยิ้มก่อนนะคะ แล้วก็พูดงองูเบาๆในลำคอแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อเสียงของคุณนั้นหายไวมากขึ้นนะคะ อย่าดื่มน้ำเย็น อย่าฝืนร้อง อย่าตะโกนเด็ดขาดนะคะ เสียงของคุณก็จะกลับมาไวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ร้องเพลงได้เหมือนเดิมอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ